สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ใหม่จะมาแก้สมการแบบที่เป็นจุดทศนิยมให้ดูนะคะ ก่อนจะดูน้องๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ รับรองว่าติดตามช่องนี้เนี่ยมีทั้งความรู้และความสนุกแน่นอนค่ะ อ่ะ มาดูกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า สี่จุดห้า ลบกับ เจ็ดจุดสอง เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ สามจุดสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบหกจุดเจ็ด อ่ะ ขั้นแรก เราเนี่ยอยากได้ค่า x ใช่ไหมคะ เราจะดูที่ตัวที่ติด x ค่ะ สองตัวนี้นะคะ เราจะพิจารณาว่าจะย้ายไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี คลิปก่อนๆที่ผ่านๆมาเนี่ย พี่ก็จะบอกว่าวิธีสังเกตเนี่ยคือให้เราดูว่าฝั่งไหนที่มี x เยอะกว่า ให้เราย้ายไปอยู่ฝั่งนั้น อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นลบ เจ็ดจุดสอง เอ็กซ์ กับ สามจุดสี่ เอ็กซ์ แน่นอนค่ะว่าอันเนี้ยมันติดลบ แสดงว่ามันน้อยใช่ไหมคะ งั้นตัวเนี้ยคือตัวที่มากกว่า เราจึงต้องย้ายมาอยู่ทางขวา อ่ะ เราจะย้ายลบ เจ็ดจุดสอง เอ็กซ์ นะคะ มาอยู่ทางขวา เพราะฉะนั้นพี่จะตั้งตัวเดิมเอาไว้ก่อนเลย ตัวเดิมนะคะก็คือ สามจุดสี่ เอ็กซ์ ค่ะ พี่ตั้งรอไว้เลย ต่อไปเนี่ยเราจะย้ายตัวนี้มาใช่ไหมคะ ลบ เจ็ดจุดสอง เอ็กซ์ ย้ายไปอยู่ทางขวาก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้กลายเป็นบวกค่ะ กลายเป็นบวก เจ็ดจุดสอง เอ็กซ์ คราวนี้ตัวเนี้ยลบ สิบหกจุดเจ็ด มันอยู่ทางขวาใช่ไหมคะ ตอนแรกเราก็ต้องย้ายมันให้มาอยู่ทางซ้าย เอามาอยู่กับ สี่จุดห้า ค่ะ มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลาง ตั้งให้ตรงกันนะคะ สี่จุดห้า เราก็เขียนรอไว้เลย ลบ สิบหกจุดเจ็ด ค่ะ ย้ายมาก็ต้องกลายเป็นบวก สิบหกจุดเจ็ด ค่ะ จากนั้นน้องก็แค่บวกเลขนะคะ บวกเลขธรรมดาไม่มีอะไรค่ะ สี่ จุดห้า บวกกับ สิบหกจุดเจ็ด บวกธรรมดาเลยค่ะ เจ็ดบวกห้าได้ สิบสอง ทดหนึ่ง หกบวกสี่เป็น สิบ บวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ทดหนึ่งค่ะ บวกกันกลายเป็น สอง ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ ทางนี้ได้แล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง คราวนี้ทางขวานะคะ ตัวที่ติด x เนี่ย ทุกคนทำเป็นแล้วใช่ไหม น้องก็แค่เอาตัวเลขนะคะ ตรงนี้เราเป็นเครื่องหมายบวกใช่ปะ เราก็เอาตัวเลขบวกกันได้เลยค่ะ เพราะว่ามันติดตัวแปร x ตัวเดียวกัน น้องบวกได้เลย สามจุดสี่ นะคะ บวกกับ เจ็ดจุดสอง มันก็จะได้ สิบจุดหก แล้วก็เติม x เข้าไปค่ะ แค่นี้เลย ต่อไปนะคะ เราก็ต้องย้าย สิบจุดหก เนี่ยค่ะ ออกไปจาก x ซึ่งตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ การที่เขาเขียนติดกัน แปลว่าเขาคูณกันค่ะ การที่พี่เขียนเครื่องหมายจุดสีแดงเนี่ย ก็แปลว่าคูณนะคะ หรือพี่จะไม่เขียนอะไรเลย มันก็แปลว่าคูณ หรือพี่อยากจะเขียนเป็นกากบาท เป็นคูณตัวเล็กๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เขียนเป็นคูณตัวเล็กๆก็ได้ แต่พี่ขอเขียนเป็นจุดแล้วกัน อ่า เราโตขึ้นแล้วเราต้องเขียน จุดดูบ้างเนาะ อ่ะ เราอยากได้ค่า x ค่ะ เราก็จะต้องย้าย สิบจุดหก ไปทางซ้ายนะคะ ตอนนี้คูณอยู่เราก็ต้องย้ายไปหารค่ะ โดยให้ x เนี่ยเหลืออยู่คนเดียวทางขวาเนี่ยแหละ ทางซ้ายตัวที่อยู่อยู่ก่อนนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เราย้าย สิบจุดหก มาหารค่ะ ก็คือเอามาเขียนไว้ข้างล่างได้เลย เป็นตัวส่วนแปลว่าหารกัน บางคนแบบ พี่ทำไม x ต้องอยู่ทางขวาด้วยคะ x ต้องอยู่ทางซ้ายไม่ใช่หรอ ไม่จำเป็นนะคะน้อง x ของน้องที่น้องต้องการเนี่ย น้องจะเอาไปอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ มันก็คิดออกมาคำตอบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดใครขัดใจนะคะ น้องสามารถสลับข้างได้เลยค่ะ น้องก็เขียน x ไว้ทางนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ไว้ทางนี้ สิบจุดหก ก็มาอยู่ที่เดิมข้างล่าง อ่ะ แต่พี่ขอทำทางนี้แล้วกันเนาะ เหมือนกัน ตัวนี้นะคะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหารกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราจะใช้การเลื่อนจุดได้เลยค่ะ เลื่อนยังไง เราจะยึดตัวล่างเป็นหลักนะคะ ตัวนี้ ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ย เราก็ต้องอยากให้มันไม่มีจุดใช่ไหมคะ แปลว่า พี่อ่ะจะต้องเลื่อนจุดไปทางขวาหนึ่งครั้ง จุดก็จะมาอยู่ตรงนี้ เรายึดตัวล่างเป็นหลัก ตัวล่างเลื่อนหนึ่งครั้ง แปลว่า ตัวบนก็ต้องเลื่อนหนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด แล้วสิ เป็น สองร้อยสิบสอง แล้วค่ะ ส่วนกับ หนึ่ หนึ่งศูนย์หก สองร้อยสิบสอง หารกับ หนึ่งร้อยหก นะคะ จะได้ค่า x ขอมาทำต่อทางนี้เนาะ เราก็หารธรรมดาเลยค่ะ อ่ะ หนึ่งร้อยหก เนี่ย ถ้ามันคูณสองต้องได้ สองร้อยสิบสอง แน่เลย ไหนคูณซิ สอง หก สิบสอง ค่ะ ทดหนึ่ง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง พอดีเป๊ะค่ะน้อง แสดงว่าเราได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ สอง เท่ากับ x หรือน้องอยากจะเขียนว่า x เท่ากับ สอง แบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งข้อ ข้อที่สองนะคะ สามจุดห้า x ลบกับ เจ็ดจุดแปด มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก x ลบ ศูนย์จุดสอง ค่ะ วิธีการคิดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะน้อง เราอยากได้ค่า x ใช่ไหมคะ เราก็ดูเลย มี x อยู่ สอง ตัว คืออันนี้ อันไหนมากกว่า เราก็ย้ายไปอยู่ทางนั้นค่ะ ตอนนี้เนี่ย สามจุดห้า มันมากกว่า หนึ่งจุดหก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะย้ายมาอยู่ทางนี้กันค่ะ อ่ะ ตัวที่เราจะย้ายมา เดี๋ยวพี่จะไฮไลท์ไว้นะคะ ตอนนี้ หนึ่งจุดหก x เนี่ย ข้างหน้าของมันเนี่ยไม่ได้มีเครื่องหมาย แสดงว่ามันเป็นบวกนะคะ งั้นเราจะย้ายไปทางซ้ายก็ต้องกลายเป็นลบ มันก็จะเป็น สามจุดห้า x ลบกับ หนึ่งจุดหก x ค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ขอเลื่อนนิดนึงให้ตรงกัน ทางขวาค่ะ ตอนแรกน้องเหลือลบ ศูนย์จุดสอง ไว้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องหมายของเขาคือลบนะ อ่ะ พี่ขอตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ลบ ศูนย์จุดสอง ส่วนตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องย้ายมันไปอยู่ทางขวา ย้ายเพื่อไปหาลบ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมคะ ตัวมันเองตอนนี้เนี่ยเป็นเครื่องหมายลบ ย้ายไปทางขวาแสดงว่าต้องย้ายไปแล้วกลายเป็นบวก เราอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ บวก เจ็ดจุดแปด อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่การที่เขียนอย่างนี้เราอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามใช่ไหมคะ งั้นพี่ขอมาเขียนไว้ข้างหน้าตัวนี้เลย เป็น เจ็ดจุดแปด มันเป็นบวกนั่นแหละ แต่เราไม่ต้องเขียนเครื่องหมายให้มัน เราย้ายมาอยู่ข้างหน้าตัวที่ติดลบอย่างนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ แล้วเราก็คิดเลขปกติได้เลยค่ะน้อง สามจุดห้า ลบกับ หนึ่งจุดหก นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เติม x ไว้ข้างหลัง เท่ากับค่ะ เจ็ดจุดแปด ลบกับ ศูนย์จุดสอง ก็จะเหลือ เจ็ดจุดหก นะคะ ต่อไปเราอยากได้ค่า x ค่ะ x ทำอะไรกันกับ หนึ่งจุดเก้า คูณกันค่ะ อ่า มันคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ x อยู่ทางซ้ายไปค่ะ ชอบเลยใช่ไหมคะ x อยู่ทางซ้ายอยู่แล้ว อ่า เจ็ดจุดหก อยู่ทางขวาค่ะ น้องก็ต้องย้าย หนึ่งจุดเก้า ลงมาหาร ตอนนี้เป็นทศนิยมทั้งคู่อีกแล้ว ไม่ชอบใช่ไหมคะ เลื่อนเลยค่ะ ยึดตัวล่างเป็นหลักนะคะ ตัวล่างต้องเลื่อนมาทางขวา หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นข้างบนก็เลื่อน หนึ่งครั้งค่ะ ตอนนี้ตัวเลขของเรานะคะ ได้กลายเป็น เจ็ดสิบหก หารกับ สิบเก้า ไปแล้วค่ะ อ่ะ แล้วก็หารปกตินะคะ ดูแล้ว เก้า สี่ สามสิบหก ใช่ไหม ไหนลองเอา สิบเก้า คูณ สี่ สิ สี่ เก้า สาม หก ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ บวก สาม เป็น เจ็ด พอดีเป๊ะเลยค่ะน้อง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ x จะมีค่าเท่ากับ สี่ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพี่ก็จะทำให้ดูอีกนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ใหม่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ติดตามช่องนี้มีทั้งความรู้และความสนุกแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ